เม็ดเดียวเสียวทั้งคืนาบาลานเอกนวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับท่านชายปลอดภัยอัดแน่นด้วยสารากัดจากธรรมชาติ100%เเซ ถังเช่าไวอากา้าแห่งเทือบเขาหิมาลัยช่วยขยายหลอดเลือดเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้นเพิ่มโอกาสการมีบุตรสมเกาหลีลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเห็ดหลินจือยาจีนชั้นสูงฉาย,ยาเทพเจ้าแห่งชีวิตมีลิ์เสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกายลดความดันโลหิตโกจิเบอรี่เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกระชายดับสมุนไพรอีกชนิดมีสรรพคุณช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้ท่านชายฟิตปังเพิ่มประสิทธิ ภาพเพิ่มขนาดแข็งตัวได้เต็มที่ให้คุณอื่นได้ดลักใจตอกย้ำความมั่นใจด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริง เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้องชายนะครับที่มันใหญ่โตขึ้นนะฮะทำให้น้องชายของเรานะครับตื่นตัวได้เตมที่ดีกว่าเดิมด้ครับทาน1เม็ดก่อนไปปฏิบัติ30นาทีนะครับมันจะช่วยทําให้คุณมัน่นใจมากยิ่งขึ้นทําให้ตรงนั้นแข็งตัวได้ดียิ่งขึ้นและการมีเพศสัมพันธ์ทําให้ตรงนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับสาหรับท่านใดที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งเบิร์รอบไม่ไหวหลังเร็วแตกไวผมแนะนำเลยครับบาลานซ์เอกนะครับสุดยอดยาทำแข็งแห่ง ยึดคข็งอยืางแน่นอนครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับทําให้ผมนะครับแข็งเร็วขึ้นนะครับกินไปแค่15นาทีนะครับแข็งมากๆเลยนะครับยังแก้ปัญหานะครับเรื่องปัญหาหลังเร็วอีกด้วยนะครับถ้าทานต่อเนื่องนะครับขนาดก็จะเพิ่มอีกด้วยนะครับใช้ดีมากแม่ขอบอกแม่เยี่ยนค่ะชอบเยี่ยนและผัวก็เฮ็ดมันมากะได้ทานตัวนี้ไปค่ะผ่านมาตรฐานการรับรองจากออยฟิตปั่ด้วยโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ1290บาทลดเหลือเพียง690 90บาทพิตต่อเนื่องวันนี้ซื้อ2กล่องแถมฟรีอีก1กล่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง